สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์แผนทองคำประจำวันพฤหัสกันนะครับ ก็จากเมื่อวานนะครับ CPI เนี่ยประกาศมานะครับต่ำกว่าครั้งก่อนนะทำให้ราคาทองคำนะครับ rebound ขึ้นไปอยู่ในโซนของ 2048 นะครับกรอบที่เราวิเคราะห์กันไว้เลยนะ 48 นะครับ หากไม่ผ่าน 48 เนี่ยจะลงมา 31 หากผ่าน 31 แล้วจะลงมา 18 นะครับ แต่เมื่อวานราคาลงสุดแค่ 2021 นะครับ ก่อนที่จะ rebound กลับมาในช่วง 31 นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าราคาทองคำนะครับ มีโอกาสกดตัวได้อีกนะ มีโอกาสกดตัวได้อีกนะ เพียงแต่ว่าจะต้องหาจุดสวยๆในการเข้านะครับ ตอนนี้มีแนวต้านอยู่ 31 ราคาแท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยปิดเป็น doji นะครับปิดเป็น doji แบบนี้ และมีแนวต้านรายวันอยู่ที่ 2040 เราลองมาเช็คกันนะครับว่าจะมีจุดไหนให้เราเข้ากันบ้าง ให้เราได้เข้ากันบ้างนะครับใน 4 ชั่วโมงเนี่ยเราลองมาเช็คกัน นะครับ วัด Fibo ไปทีหนึ่งหาจุดเข้าหาจุด retest นะครับ หลักๆเลยนะครับ วันนี้ก็เราจะรอ sell กันอยู่ในโซนของ 2041 2040 2041 ตรงนี้นะครับ ราคาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังยืน 2028 ได้นะครับ Fibo 38.2 การที่ราคายืนได้แบบนี้มีโอกาสเด้งขึ้นไปหาแนวต้านตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองเป็นกรอบอีกกรอบหนึ่งเนี่ยราคาและทิศทางเนี่ยมันจะเป็นแนวนี้ ราคาและทิศทางมันจะเป็น triangle นะครับ มันเป็นสามเหลี่ยมอยู่เลยนะครับ น่าจะขึ้นมาโซนนี้ 41 อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยกลับตัวลงมา 28 แล้วก็ 18 นะครับ หลักๆเลยรอเด้ง sell นะครับ ในโซนแนวต้านตรงนี้ได้เลย